วันเสาร์ที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อำเภอด่านซ้าย จัดกิจกรรมเดินวิ่งปั่น ป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดขึ้นภายใต้หัวข้อ คนไทยสมองดี เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนหันมาออกกำลังกาย และตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันโรคหลอดเลือดสมองโดยนายธนายุทธใยแก้ว นายอำเภอด่านซ้าย และหัวหน้าส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำชุมชน และประชาชนชาวอำเภอด่านซ้าย เข้าร่วมกิจกรรมมากกว่า หนึ่งพัน คน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเต้นแอโรบิก กิจกรรมปั่นจักรยาน จากชมรมจักรยานอำเภอด่านซ้าย ชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ และนิทรรศการให้ความรู้เรื่องสุขภาพ โดยกิจกรรมนี้มุ่งส่งเสริมให้ประชาชนและเยาวชนได้ออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง มีสุขภาพดี และห่างไกลโรคอีกด้วย
วันนี้ต้องขอบคุณครอบครัวด่านซ้ายทุกคนเลยนะฮะนะครับที่มาร่วมกิจกรรมนะครับเดินวิ่งปั่นนะครับป้องกันอัมพาตนะครับครั้งที่สิบนะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรานะครับวันนี้พี่น้องประชาชนรวมกันเยอะมากเลยนะครับไม่น่าเชื่อว่าด่านซ้ายเราเนี่ยจะมีความรักความสามัคคีนะครับมากขนาดนี้นะครับทั้งๆที่จริงแล้วเนี่ยต่างคนต่างมีภาระต่างต่างคนต่างมีหน้าที่ฮะแต่ว่าวันนี้เรามาทำเพื่อตัวเองฮะเมื่อเราแข็งแรงเมื่อเรามีความสุขแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้องค์รวมของอำเภอด่านซ้ายของเราเนี่ยมีความเข้มแข็งแล้วก็มีความเจริญมากขึ้นต่อไปครับ